บทที่12อาทิตตะปาลิยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมัญพักควาขคะยายางวิหารติคะยาสีเสสัตทิงพิกขุสหัสเสนะตัตตาลโขพักวาภพิกขูอมันเตสิสัพพางพิกขเวอาทิตตังกินจาพิกขเวสัพพางอาทิตตังจักขุงพิกขเวอาทิตตังลูปาอาทิตตา จากขูวิญญานางอาทิตตังจากขูส,ส,ส,สัพพัสโสอาทิตโตยามปีทางจากขูส,ส,สัพพัสสะปัจจยาอุปชัตติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามสุขังวา,วาตามปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลาคักขีนาโทสักขีนาโมหักขีนาอาทิตตังชาติยชาชาลามะละเนเนะโนสเกหิปาริเทเวหตทุกเขหีโทมานัสเสหิอุปายาเสหีอาทิตตันติวะธามิ โสตังอา <ai> ทิตตังศัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัพพัสโสอาทิตโตยัมปีทางโสตสัพพัสสัปัญาอุปชาติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอา <facial> <struggled gger> ทิตตังลาคัคขีนาโทสักขินาโมหักขินาอาทิตตังชาติยาชาลามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานัสเสหิอุ ปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคาดะวิญญาณังอาทิตตังคาณะสพัโสอาทิตโตยัมปีถางคานะสพัทสัปตยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุขามะสุขังวาตามปีอาทิตตังเกณะอาทิตตังอาทิตตังลาคขินาโทสักคินาโมหคินาโทหักคีนาอาทิตตังชาติยาชาลามะระเนนะโสเกหิปาริ เทเวหิทุกเขหิโมโหโมนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวะธรมิชิวะหาอาทิตตอาทิตตาละสาอาทิตตาชิวะหาวิญญาณาังอาทิตตังชิวะหาส,รรพรสัพพะโสอาทิตโตยามปิดทางชิวะหาส,รรพรสัพพัสปัจจยาอุปชัตติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขังวสุขังวา ตามปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังคาลาลาคข,ขินลาคข,ขินาโทสักขินาโมหักขินาอาทิตตังชาติยาชาลามละรณีนะโสเกหีปาริเทเวหีทุกเคหีโทมนัสสหีอุปายาสหีอาทิตตันติวัฏามิาโยอาทิตโตโพนทัพพาอาทิตตาายะวิญญาณังอาทิตตังายะสัพพโสอาทิตโต ยมปีทางการยะสพ adalah, uh <twitch> i> I ัพพัสสะปัจจยาอุปชัต oh ต <sh> ิเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามะสุขังวาตามปีอาทิตตังเกณะอาทิตตังอาทิตตังลาคขินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชาลามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัธามิมโนอาทิตโตธรรมมาอาทิตตามโนวิญญานังอาทิตตัง มโนสพ,พสโสออาทิตโตยำปีทางมโนสพ,พส,สพปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาอัทุกขาม,มาสุข,ขังวาตามปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคคินาโท,โ,ทโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชาลามลเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวะามิเอวังปัตสัง พิกาเวสุตตวาอริยะสาวโกจกขูสมิงปีนิพินทติลูเปสุปีนิพินทติจะขูวิญญาณนปีนิพินทติจกขู่สัพพะเสปีนิพินทติยำปีทางจะขูสัพพะสะปัจจายาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติโสตัดสมิงปีนิพินทติสัตเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณนปีนิพินทติ โสตสพัสเสปินิพินทติยามปีทางโสตสพัสสปัจยาอุปชัตติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุขามะสุขังวาตัสหมิงปินิพินทติคานังคานัตสมิงปีนิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาเนปีนิพินทติคานสสพัสเสปีนิพินทติ ยาปดทังคานะสพพะสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติชีว่าหายะปะ <Ouais. S 1> ีนิพินทติละเสสุปีนิพินทติชะชีว่าหาวิญญาณเนวเนปีนิพินทติชีว่าหาสัสพระเสปีนิพินทติยำปีทังชีว่าหาสาพพะสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวา ตสมิงปีนิพินทติกายัสาิงปีนิพินทติโพทเพสุปีนิพินทติกายะวิญญาณนปีนิพินทติกายสัพพเสปีนิพินทติยามปีทางกายสัพพะปปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขขังวาทุกขังวาอาทุกขังมะสุขขังวาตัสมิงปีนิพินทติมนัสสวิงปีนิพินทติธรรมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณนปีนิพินทติมโนสัพพเสปีนิพินทติ ยามปีทางมโนสัพพัสสป,ปัจจยาอุปัชชติเวทายิตังสุข,ขังวาทุกข,ขังวาอัตุขอัตุขละมะสุข,ขังวาตัตสมิงปีินิพินทตัตินิพินทางวิรัชตชติวิราคาวิมุจจตติวิมุตตัตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตงังพรามาจจลิยังกตังกาละนียังนาปะลังอัทฐตาญาติ ปชาณตีติอิทะมะโวจะพักวาอัต,ตะมะนาเตพิกขูพักวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัตสมินจาปะนะเวยากะระนัตสมิงพันยะมาเนตัสะผูภิกขูสหัสสะสัตสะอนุป,ปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจ,จิงสูติ